ค่ะ
อ่าสองประเภทฟังลูกทุ่งก่อนตัวไกลใจเหงาชื่นชอบนะครับอย่าลืมมาลัยของให้กับเด็กหญิงปฏิมาอายุเท่าไหร่ลูก
อายุแปดขวบ
แปดขวบเรามีเก้า ลงมาถึงสี่เอาแยกให้นะฮะเอาฟังครับเด็กหญิงปฏิมาระบบคอมใช่ไหมลูก โอ้โห มาดูเด็กๆวันนี้ขยับเข้ามานั่งกันได้ ขยับเข้ามานั่งมานั่งนะไม่ต้องยืนจ้ะ นั่งนั่งสบายสบายนะ
สุริยันจันทรา
เสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
ที่จากฟากฟ้ายังมีเวลามาเยือน แต่ใจพี่สิเทเยือนไม่กลับมาเยือนเหมือนสุริยันจันทรา หรือรังเกียจว่าจน ที่ไม่มาสนที่ไม่ เมตตา น้องเองเป็นชาวนา ไม่มีปัญญา จะแข่งบุญใคร มองฟ้า ว่าง หมดทางเมื่อพี่จากไกล มองฟ้าไม่อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟ แผดเผา พี่คงลืมน้องแล้ว จึงเปลี่ยนแนวมาพรากจากเรา เมื่อพี่ไกลหัวใจเหงา ในใจเรา นั้นเฝ้า แต่คอย
โอ้โหนี่ความสามารถเยาวชนคนเก่ง มีลูกสาวเก่งลูกชายเก่งก็เรียนเชิญนะครับมาประกวดกับทีมงาน อาร์ ซี Music ของเรา อย่าลืมเก็บภาพสวยๆถอยหลังนิดนึงแล้วเวทีของเราเล็กเวทีนู้นเวทีเวทีใหญ่ โอเคเลย
มองฟ้า ว่างว่าง หมดทา งเมื่อพี่จากไกล มองฟ้าไม่เอาไว้ ในดวงใจ เหมือนไฟ แผดเผา พี่คงลืมน้องแล้ว จึงเปลี่ยนแนวมาพรากจากเรา เมื่อพี่ไกลหัวใจเหงา ในใจเรา นั้นเฝ้า แต่คอย
ผ่านไปครับเสียงปรบมือเป็นแรงเชียร์ในใจ เด็กหญิงปฏิมา
ขอบคุณค่ะ
บท แนวลูกทุ่งผ่านไปเหลือแนวสตริง แนว